สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้ามาทานข้าวทานปลามื้อค่ำกันจ้ะ เวลาทุ่ม 20 นาทีนะคะวันนี้ก็ทานกันง่ายๆค่ะผัดผักรวมนะคะหมูสับใส่น้ำมันหอยค่ะผัดผักรวมนะคะผัดเห็ดรวมไม่ใช่ผัดผักผัดเห็ดผัดผักรวมใส่น้ำมันหอยก็จะมีเห็ด ข้าวโพดนะคะถั่วลันเตาแครอทก็คือผัดรวมๆค่ะอะไรเหลือก็เอามาผัดใส่รวมกันมีทั้งเห็ดนะคะมีทั้งผักมีทั้งแครอทมีทั้งข้าวโพดมีทั้งหมูสับ นะคะ ถั่วลันเตาเพื่อนๆจ๋านี่ราดข้าวกินกันเลยจ้า นี่นะจ๊ะ ของลูกแม่ทานต้มเลือดหมูค่ะเพราะลูกไม่ค่อยสบาย แม่ก็เลยทานง่ายๆกินกันเลยจ้ะก็จะมีถั่วลันเตาเพื่อนๆแครอทหมูสับข้าวโพดแล้วก็เห็ดนะคะ ผัดผัก กินผักบ้างกินหมูบ้าง กินกันเลยจ้ะ มื้อนี้เหรอ25 บาท มื้อนี้25 บาท แม่เอาเห็ดเอาผัก มาใส่รวมกันผัดใส่หมูสับ ช่วงนี้ก็จะประหยัด ไปเรื่อยๆเพื่อนๆยังไม่ต้องอะไรฟู่ฟ้าเพราะว่า รายจ่ายมาเป็นขบวนพาเหรดเลย เมื่อกี้แม่ไปดู TikTok กับเพื่อนๆมาต่อเลยจ้าเพื่อนๆจ๋าลูกไอค่ะ ไปเอายาให้ลูกกินมา เป็นกำลังใจให้เด็กหน่อยจะได้หายป่วยไวๆ ก็มี เห็ด ข้าวโพดแครอทหมูสับถั่วลันเตาเพื่อนๆผัดกินกับข้าว มื้อค่ำ25 บาทก่อนเนี่ย ลูกสาวกินต้มเลือดหมู นั่งอยู่ระแวงยุงเพื่อนๆเคยโดนยุงกัดเป็นไข้เลือดออกแล้วรู้สึกกลัว กลัวยุงกัด แล้วยุงก็เยอะซะด้วย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า สายพันธุ์เอระบาดมากลูกแม่เป็น2 ปีติดเลย เด็กๆนักเรียนเขาติดกัน แต่เราไม่ได้โทษใครนะ มันก็เป็นกันได้ มากับฝุ่นมากับลมที่บ้านแม่ทำถนนอยู่ เดี๋ยวนี้สังคมน่ากลัวนะเพื่อนๆ มีลูกมีหลานนะ พยายามสอน แม่สอนอย่างสม่ำเสมอแล้วลูกแม่ ไม่รู้ว่าเขาจะฟังหรือไม่ฟังก็อีกเรื่องหนึ่ง ดูข่าวแต่ละข่าวเดี๋ยวเพื่อนๆ น่ากลัว ระแวงยุงกัดเพื่อนๆเคยเป็นไข้เลือดออกแล้วแม่กลัวเมื่อกี้เจอ2ตัว อันดาระวังยุงกัดนะลูก ลูกแม่เป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอครั้งที่2แล้ว ปีที่แล้วกับปีนี้ อันนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วเพื่อนๆจ๋าสงสารลูกจังเลย ตอนนี้สภาพจิตใจไม่ดีเลย ในครอบครัวที่บ้านมีปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับคำพูดและความรู้สึกต่างๆ เบื่อ เป็นห่วงลูกอะ เป็นคนที่ไม่อยากโกรธอยากเกลียดใครอาฆาตใครนะเพื่อนๆ เบื่อแล้วก็เหนื่อย แต่มันเจอแต่กับคำพูดไม่ดีอะ ดูถูกถากถาง เบื่อมาก วันนี้แม่กินข้าวกับ เขาเรียกอะไรของอะไรเหลือแม่ก็มาผัดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเห็ด แครอทถั่วลันเตา ข้าวโพด เอามาผัดใส่หมูสับ ใส่น้ำมันหอยใส่ซีอิ๊วฝาเขียว เค็มๆหวานๆแค่นั้นเลยเพื่อนๆจ๋ากินกับข้าวได้1จานมื้อนี้25 บาทลงทุนไปนะคะ แล้วก็ของลูกต้มเลือดหมู นะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้แม่แหม่มและลูกสาวแม่แหม่มครอบครัวแม่แหม่มด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ดูคลิปแม่ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ FC แม่นั่นนะคะที่หลายๆคนนะคะคนไหนไม่กดติดตามหรือไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะคะเอาช่องที่เราชอบหรือวันไหนอยากจะมาดูย้อนหลังก็ เมตตาแม่แหม่มหน่อยนะคะแม่จะได้เปิดสร้างรายได้ได้ผ่านได้แล้วเอาเงินไปเลี้ยงลูกช่วยคุณพ่อทำมาหากินนะคะเราก็ไม่อยากให้ใครมาว่ามาบ่นเราว่าเราอยู่เฉยๆนะคะจะทำอะไรก็อึดอัดไปหมดเพื่อนๆแต่แม่ก็สู้นะ ใครดูมากดูน้อยแม่ก็ใจสู้นะคะแม่ก็ทำคลิปอย่างสม่ำเสมอชอบดีมั่งไม่ดีมั่งก็แตกต่างกันไปบางทีคนเราสมองเรา งบเราทุกอย่างเราในการใช้ชีวิตเรามีแค่นี้เพื่อนๆมากกว่านี้เราก็ไม่มีนะคะไม่เป็นไรค่ะแม่ก็อดทนสู้ค่ะเอาความขยันเข้าสู้อาจจะไม่เก่งเหมือนเท่าคนอื่นเขาแต่เอาความขยันและความสม่ำเสมอค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่มันลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ